สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เรามา นี่ครับ อะไร เขายังไม่ไป มารีวิวรถ เจ โอ เจ็ด นะครับ รถนอกนะครับ ตัวนี้อู่ต่อสมชัยจัดให้ครับตัวนี้ พรุ่งนี้เตรียมส่งงานนะครับ เป็นกระบะโลมิเนียมนะครับ ตัวนี้ก็ เอ่อตัวนี้ขายอยู่นะครับ ถ้าเป็นหัวตอนเดียวนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ รถคอกเกษตร ความยาว ห้าเมตรไม่เปียก ห้าเมตรเนาะ ความยาวห้าเมตร สูงประมาณ สองเมตรห้าสิบ ประมาณนี้อ่ะ เอ่อ เสาในครับ ตัวนี้เขาเรียกเสาในครับ กระบะเสาใน นะครับ อู่ต่อเสริมชัยครับ ก็ใครอยากได้แบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะครับ ไม่ถึงล้านนะครับ ไม่ถึงล้าน เบ็ดเสร็จอยู่ประมาณเก้าสิบ ปลายๆนะครับ เบ็ดเสร็จเก้าสิบปลายๆ สนใจโทรมาสอบถามผมได้นะครับ ศูนย์แปด ศูนย์แปดสาม สองหกสี่ ห้าห้าสี่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ สอบถามกันได้นะครับ สเปค แบบนี้เลย จะแบบไหนก็ได้ ใส่หมวกลู่ลมก็ได้ หรือว่า เราไม่ใส่ หมวกก็ได้ กันชนก็จะเป็นกันชนยื่นนะครับ เนี่ย สวยงามเลย สแตนเลส เลสครับ กระบะยาวเท่าไหร่พี่ต้น ห้าเมตร สูงสองเมตรห้าสิบ สองเมตรสาม ฮะ
เมตรแปด
เมตรแปด
กว้างสองสาม
กว้างสองสาม สูงเมตรแปด
น้ำหนักรถอยู่ประมาณห้าตันเจ็ดห้าตันแปด
ห้าตันเจ็ด ก็บรรทุกได้สิบตัน
ประมาณสิบตัน
สิบตัน เก้าตันสิบตันได้อยู่ครับ เพราะว่าเป็น เจ โอ เจ็ด อี นี่ก็ โดนิมิเตอร์ครับ ตามด้วย นี่ครับ สไตล์ยกดำ สไตล์ยกดำด้วย ติดเคนด้วยนี่นะครับวิ่งวัสดุก่อสร้าง ก็แบบนี้ก็ได้นะครับทำแบบนี้ก็ได้ นะครับ อืม ติดเคนด้วยครับ ติดเคนด้วย นี่ครับ พื้นเหล็ก สบายเลย วันนี้จะโทนมาเล่นโทนสีแดง คันนี้ เนี่ยยกดำได้ ความยาวก็ประมาณห้าเมตรนะครับ ตัวนี้ สวยงามครับ นี่ก็ติดเคน นี่รถ รถไทยครับตัวนี้รถไทย โดนี่มิเตอร์ครับตัวนี้ ออกมาแล้วก็เอามาเข้านี่เลยครับ สวยงามครับคันนี้ครับ เป็นกระบะโลนะครับโลมิเนียม เสาใน เสาอยู่ข้างในเห็นไหม เสาในครับ คือเราจะเอาโลโชว์เสาก็ได้แล้วแต่ ลูกค้าชอบ อันนี้รถเอ่อ รถนอกนะครับ ตอนเดียวหัวตอนเดียวไม่ใช่หัวแคป กระจกก็พับได้ครับรุ่นนี้กระจกพับได้ นี่ก็กำลังช่างกำลังต่อแตรอยู่ เลด สวยงามตอนนี้ก็กำลัง จะติดตั้งบังฝุ่น ช่างขึ้นไม่แรงอีกช่าง ลูกค้าคันนี้อยู่ไหนเปียก
ชัยภูมิ
ชัยภูมิครับคันนี้ ลูกค้าชัยภูมิ นะครับ สวยงามมากเลย ชอบกันชนเนี่ย กันชน แต่งจบครับสแตนเลส ที่นี่
ใส่แมบซี่ตับหนึ่งมือ
แล้วก็เพ้น เพ้นข้างหน้า
แต่เนี่ยตีตับเมื่อย คือว่าตอนเราเมื่อยเด้อ
ดู
ตาแล้ว ลงไว้แล้ว
ท่อเสียทำได้สวยมากเลย นี่เป็นท่อพักสแตนเลส เป็นท่อพักเลส หุ้มเลสครับ อย่างสวยเลยหรูเลย เสียงนุ่มๆครับ ใส่สี่นิ้วเสียงจะออก ทุ่มดีครับ ตัวนี้ F สี่นิ้ว ตัวนี้เสริมแหนบด้วย แหนบนี่ครับแหนบบรรทุก แต่ไม่รู้ว่าเป็นเฟืองอะไรนะ ถ้าเป็นเฟืองสิบเอ็ดอะยิ่งดีเลยล่อง แบบล่อง แต่ตัวนี้ถ้านับเฟืองต้อง ต้องถอด รุ่นนี้ ท่อพักสเตนเลส ที่หมด นี่ครับฝาท้าย สวยงามตามท้องเรื่องครับ ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามได้ สั่งได้นะครับใครชอบแบบนี้นะครับเอาไปวิ่ง เอ่อ เกษตรนะครับวิ่งมันวิ่ง ขี้ยงขี้ยางนะครับหรือเราจะเอายาวกว่านี้ก็ได้ห้าเมตรห้าสิบก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบ ชอบแบบไหนก็ได้ นะครับ หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าเอาไปใช้งานนะ แล้วแต่ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็รอชมกันคลิปต่อไปนะครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ